คอนโดโซนนิมมานราคาล้านต้นๆและห้องกว้างมาก มีเหรอ มีเหรอจะไม่ซื้อไปดูค่ะ พื้นที่ใช้สอยเยอะขนาดนี้ต้องไม่เชื่อแน่ๆว่าอยู่ใจกลางเมือง อยู่ใกล้นิมมานแถมอยู่ใกล้แหล่งช้อปปิ้งด้วยนะคะ กับศรีธนาคอนโดค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนน้ำ Perfect Home นะคะ วันนี้น้ำอยู่ที่ศรีธนาคอนโด 1 ค่ะ จะพาทุกคนไปดูห้องชุดนะคะ ที่กว้างมากๆนะคะ แถมอยู่ใจกลางนะคะ แหล่งท่องเที่ยวด้วยจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ไปกัน ในส่วนนี้ก็จะเป็นตรงใต้อาคารนะคะ จะเป็นที่จอดรถของลูกบ้านนะคะ ผู้ที่อยู่อาศัยคอนโดศรีธนาคอนโด 1 ค่ะ ที่นี่นะคะใกล้กับแหล่งช้อปปิ้งนะคะ อย่างเช่นนิมมานเมย่านะคะ แล้วก็เดินทางเข้าตัวเมืองเนี่ยสะดวกมากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปชั้น 9 กันนะคะ ห้องนี้นะภูมิใจนำเสนอมาก เพราะว่าห้องเนี่ยกว้างสุดๆ และเห็นวิวเมืองที่สวยมากๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์กันเลยทุกคน วันนี้นะคะเรามากับพี่ตากล้อง2คนค่ะนี่ เราจะพาทุกคนไปดูห้องนี้ซึ่งถ้าซื้อนะคะไว้ น้ำก็ว่าถูกนะคะทุกคนเพราะว่าราคาเพียงแค่ล้านต้นๆและที่สำคัญคือจะอยู่เองหรือว่าปล่อยเช่าเนี่ยคือคุ้มแน่นอนเพราะว่าเดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะแล้วก็ที่เชียงใหม่เนี่ยนักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยเดี๋ยวเรารอกันนะคะว่าเราจะขึ้นไปชั้น 9ที่นี่นะคะมีบริการนะคะการใช้ลิฟต์นะคะแล้วก็มีระบบรักษาความปลอดภัยให้นะคะมีกล้อง CCTV ลูกบ้านนี่สบายใจได้แน่นอนนะคะเรื่องความปลอดภัยนะคะหายห่วงเลยค่ะ ชั้น 9 แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องกัน ออกจากลิฟต์มานะคะก็จะเป็นที่โล่งกว้างแบบนี้เลยค่ะทุกคนเราจะไปซ้ายมือกันค่ะ ห้องนี้นะคะค่อนข้างที่ถือได้ว่าอาจจะเป็นห้องมุมนะคะถ้าน้ำจำไม่ผิดนะคะทุกคนไม่อย่างนั้นก็เกือบจะมุมน่าจะเป็นห้องมุมนะคะทุกคน นี่เลยเดี๋ยวน้ำขอกุญแจหน่อยนะคะ ต้องเช็คห้องให้เรียบร้อยก่อนว่าเรามาถูกห้องหรือเปล่าโอเคถูกห้องนะคะเดี๋ยวน้ำจะทำการเปิดกุญแจก่อนนะ หากใครนะคะที่อยากรับชมนะคะเข้าชมห้องก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Perfect Home ตลอดเวลาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรนะคะหรือว่า LINE Official ก็สามารถติดต่อมาได้ตลอดเลยค่ะ เดี๋ยวเปิดกุญแจก่อนนะ แล้วก็มีอีกดอกนึง คราวที่แล้วก็ มาแล้วนะคะ1รอบ เรื่องความปลอดภัยนี่หายห่วงเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามีระบบป้องกันถึง3ชั้นค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หาก่อนนะ เปิดไม่ได้อะ อันที่1ไป น่าจะอันนี้เปิดได้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวน้ำขอไปเปิดไฟในห้องสักครู่นะคะ เข้ามาแล้วทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ ห้องนี้นะคะ สังเกตง่ายๆเลยก็ เฟอร์นิเจอร์เกือบทั้งหมดเนี่ยจะเป็นไม้นะคะทุกคน ห้องนี้มีขนาด 52 ตารางเมตรค่ะ เข้ามาแล้วตรงนี้จะเป็นโถงโล่งๆกว้างๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะจะมีกระจกให้นะคะ เป็นกระจกบานใหญ่ 3 บานเลย ตกแต่งด้วยลายไม้แกะสลักนะคะ ค่อนข้างที่จะเน้นความเป็นล้านนาแล้วก็ให้ความเป็นไทยด้วยค่ะ แล้วก็มีโต๊ะรับประทานอาหารตรงนี้นะคะ แบบ 10 ที่นั่ง 10 หรือ 8 นะ 8 ที่นั่งค่ะทุกคน 8 ที่นั่งเลยกว้างใหญ่มากๆ แสดงว่าห้องเนี้ยต้องกว้างถึงขั้นที่สามารถจุคนได้ถึง 8 คนนะคะ นั่งกินข้าวตรงนี้ด้วยกัน ดูโซนถัดไปเลยนะคะ นี่จะเป็น โซนที่เราเข้าจากประตูมานะคะ ก็จะเจอเป็นตู้ชั้นวางของแบบนี้ค่ะ จะสามารถวางของพวก accessory ต่างๆของคนที่อยู่คอนโด หรือว่าจะเป็นรองเท้านะคะ หรืออะไรก็ได้ค่ะจิปาถะ ตรงนี้ก็จะมีตู้เย็นนะคะ เล็กๆเนาะ มีเบอร์ 5 ด้วยนะคะ ประหยัดไฟแน่นอน ถัดมาก็จะเป็นโซนเคาน์เตอร์ไม้นะคะ ที่ เราสามารถ adapt ได้นะคะ อาจจะเป็นโซนเคาน์เตอร์ครัวเล็กๆนะคะ แล้วก็ที่จัดเก็บของเขาเนี่ยให้พื้นที่มาค่อนข้างเยอะ ลิ้นชัก 4 ลิ้นชัก แล้วก็มีที่เก็บของอีกนะคะ 2 ช่องเลย กว้างไหมคะ แล้วด้านบนก็จะมีนี่เลยที่เก็บของนะคะ เป็น built-in เขาเรียกว่า built-in ใช่ไหมทุกคน สามารถเก็บของนี่ค่ะ จานชามช้อนส้อมสำหรับ อุปกรณ์วัตถุดิบที่เราเอาไว้ทำครัวนะคะ ก็มีพื้นที่ให้อีกเยอะเลยค่ะ แล้วน้ำบอกเมื่อกี้นะคะ ห้องนี้มีขนาด 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำใช่ไหมคะ แต่ลองสังเกตตรงนี้ดูนะคะทุกคน เข้ามากัน นี่นะคะเหมือนเป็นห้องเล็กๆนะคะ ที่เขาทำไว้ให้อาจจะเป็นห้องเก็บของ หรือว่าเป็นห้องทำงานนะคะ ที่แยกออกมาจากในตัวห้องนอนนะคะบางคนไม่อยากทำงานในห้องนอนใช่ไหมแบบรู้สึกขี้เกียจแบบถ้าทำงานในห้องนอนนี่แบบมันใกล้ที่นอนไงอาจจะแบบเผลอตัวไปนอนได้นะคะ ก็แยกมาทำงานห้องนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างเนาะมีปลั๊กให้นะคะ 1 จุดมี 2 หัว แล้วก็ตรงนี้เป็นหน้าต่างแบบสไลด์เนาะแล้วก็ให้เครื่องปรับอากาศนะคะ ห้องนี้ให้เครื่องปรับอากาศมาถึง 2 เครื่องเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูโซนข้างนอกนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปนะคะ เดี๋ยวน้ำจะพาทุกคนไปชมห้องนอนก่อนนะคะ เดินตรงมาตรงนี้ค่ะ ไม่ไกลเลยอยู่หลังโต๊ะกินข้าวเนาะทุกคนนี่จะเป็นห้องนอนนะคะ เตียงขนาด queen size เนาะสามารถนอนได้2คนนะคะถ้าเป็นคนตัวเล็กก็3คนได้เลย ตรงปลายเตียงก็จะมีนี่ค่ะ เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ชุดโต๊ะเครื่องแป้งที่เข้ากันมากๆเลยค่ะเรียกได้ว่าเป็นชุดเดียวกันเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่า โทนกับธีมนี่ก็คือเหมือนกันเลยนะทุกคน แล้วก็นี่ค่ะ ครบชุดกับเตียงนอนเหมือนกันสีเหมือนกันเลยนี่ค่ะ สามารถวางของได้นะคะ ตรงหัวเตียงเนาะมีพื้นที่ค่อนข้างที่สามารถวางได้อยู่วางไฟตกแต่งเล็กๆน้อยๆระยิบระยับ หรือว่าจะเป็นโมเดลต่างๆก็ได้นะคะ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญเลย ตรงนี้ค่ะAmazing มากซึ่งชอบมากเป็นไอเดียที่เก๋มากคือ เขาทำเหมือนกับตกแต่งนะคะ ให้เป็นชั้นวางของได้ที่ ฝังไปกับผนังเลยอะทุกคนสามารถเก็บของได้เพิ่มอีกนะคะทำให้ห้องนี้ดูสามารถแบบใช้พื้นที่ใช้สอยในห้องอะคือได้เยอะได้ครบมากๆเลยค่ะ ไปกันต่อนะคะ เดี๋ยวน้ำจะพาไปดูโซนซักล้างค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปโซนซักล้างนะคะ ตรงนี้ก็คือมีพื้นที่ให้เยอะเหมือนกัน จะอยู่ตรงข้ามห้องนอนประตูห้องนอนจะอยู่ตรงข้ามกับห้องน้ำแล้วก็ทางออกไปนะคะ ตรงโซนซักล้างนะ ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งแบบใหญ่สะใจให้อีกหนึ่งตัวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโซนซักล้างกันค่ะ ว้าว ตรงนี้นะคะเหมือนเขาทำเสริมขึ้นมานะก็ไม่แน่ใจ ตอนแรกเขาอาจจะเป็นเชื่อมกันก็ได้แต่นี่คือเขาแบบแบ่งโซนให้นะคะ ซึ่งสามารถวางเครื่องซักผ้าไว้ตรงนี้ได้นะทุกคน แล้วก็เอาผ้ามาตากตรงนี้ก็คือแยกโซนไปชัดเจนเลย ซึ่งชอบมากๆนะคะ อย่างบางที่เนี่ยที่ระเบียงนะคะก็คือเป็นที่ระเบียงระเบียงแคบๆตากผ้าแล้วก็จิปาถะเนี่ยมันรวมกันไปหมดเลย แต่ที่เนี่ยคือสามารถแยกโซนได้เลยนะทุกคนหรือบางคนอาจจะ adapt ตรงนี้เป็นโซนทำครัวไทยก็ได้นะคะ แบบย่อมๆก็คือตรงนี้มันเป็นหน้าต่างที่สามารถเปิดออกไปแล้วก็กลิ่นอาหารมันก็จะออกไปตรงนี้ได้นะคะ นี่ ดูทีละจุดเลย สมมติวางเครื่องซักผ้าตรงนี้ หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะคะ ทุกคน แล้วตรงนี้เขาก็มีนี่ทุกคนมีสายยางให้ด้วยนะคะ แสดงว่าทำเป็นโซนซักล้างนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคนชอบไหมคะแล้วดูวิวเห็นไหมเห็นวิวเมืองด้วยนะคะ เห็นเซ็นทรัลกาดสวนแก้วด้วยนะคะ ที่ตอนนี้เขาปิดตัวลงไปแล้วเนาะก็เห็นวิวเมืองสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ไปกันต่อที่ห้องน้ำค่ะ อันสุดท้ายจะเป็นห้องน้ำ นี่อยู่ตรงข้ามกับห้องนอนนะคะ ทุกคน กว้างมากสามารถอยู่ได้ 3-4 คนเลยนะ ตรงนี้นะคะก็มีกั้นโซนเปียกแห้งตรงนี้เป็นผ้าม่านนะคะพลาสติก บางคนแบบอุ๊ย จะเข้าห้องน้ำอยู่นะคะ เพื่อนก็จะเข้ามาล้างมือก็แยกโซนเลยค่ะ ตรงนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้นะคะ แล้วก็มีฝักบัวให้ค่ะโถสุขภัณฑ์นะคะ คือชอบมากเลยกว้างมากๆนะคะ ในห้องน้ำแล้วก็มีนี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะไม่แน่ใจอาจจะเป็นที่เก็บของหรือที่ห้อยแขวนอะไรได้สักอย่างหนึ่งก็มีกระจกมีซิงค์ล้างหน้าค่ะ ชอบมากๆ ตรงนี้ใครแบบ กระจกในห้องน้ำไม่สะใจก็นี่เลยค่ะ นี่โต๊ะเครื่องแป้งใหญ่มากๆค่ะทุกคน ไม่ต้องกลัวเลย สาวๆนี่น่าจะชอบนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับห้องนี้นะคะ ราคาอยู่ที่1ล้านต้นๆ สามารถดูได้ที่ปกคลิปได้เลยนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่ หรือใครที่อยากรับชมนะคะ ห้องนี้เนี่ยสามารถนะคะติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านบนนี้ได้เลยนะคะ เราก็จะพาทุกคนมาชมนะคะ ใครที่ไม่สะดวกก็สามารถชมได้ที่คลิปนี้เลย หรือถ้าอยากชมซับอื่นๆ สามารถกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ติดตามซับใหม่ๆที่ไม่ควรพลาดค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้ำขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ